อาจารย์ใหญ่ก็กำลังเทรน
แล้วแล้วก็คืออะไรครับ
นะครับนอกรอบ
ไล่ที่เกียร์
นะครับ ให้กับ
ก็คือสตาร์ทเครื่องร้อยแล้วก็ดับเครื่องจะไหลไหลก็หยุดหยุดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราก็
อาจารย์ช่างอยู่ นะครับกับการเข้าสอบ ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
เข้าตัว R
นะครับ
เข้าตัว R ปุ๊บเนี่ยแป๊บนึงแล้วก็ดับเครื่องมันจะไหล
มันจะซวยอ่ะตรงที่รถวิ่งน้ำเกลือ ไอ้รถวิ่งน้ำอ่ะไอ้ ไอ้นี่มันไม่ออกอ่ะ ต้องตี
มีใครสงสัยบ้างอย่างที่หนึ่งก็จะตรวจสภาพ มีแบตชิปที่เราใช่ไหมครับหน้าหลังแล้วเรากดตามนั้นเลยอย่าทำอื่น เข้านะครับไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องไปแก้ไขครับแก้ตรงไหนอันนี้แก้ไขหรือที่ไปเปลี่ยนด้วยว่า น้ำกันแห้งจบน้ำว่าน้ำน้อยจบนี่เขียนด้วยนะครับเขียนด้วย ทางนี้เรื่องของไฟฟ้าแบตเตอรี่เข้าใจได้ใช่ไหมครับ ครับเราจะสมมติการถอดชุดแบตเตอรี่ที่ตัวของแบตตรงนี้ แล้วใช้แล้วใช้การสมมติเรื่องของการตรวจสอบ ครับมิเตอร์ทุกคนมิเตอร์ ใช้เป็นใช่ไหมครับ ใช้เป็นนะมิเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับเรื่องการตั้งสายพานนะครับอัลเทเตอร์รู้จักอัลเทเตอร์ไหม คือ สายชาร์จพูดง่ายๆคือถอดสายสายพานออกมา ถอดสายพานออกมาสองเส้น นะแล้วก็ใส่ไปปุ๊บแล้วปรับตั้งให้เรียบร้อย ครับปรับตั้งเรียบร้อยการปรับตั้งธรรมดาแล้วผมมีเครื่องวัดมีเครื่องวัดตัวนี้ ใช้ไม่ได้นะก็ใช้ตัวของ ครับใช้การทดสอบเครื่องตัวนี้นะครับหรือถ้าเวลาไม่พอการเวลาไม่พอนะครับไม่พลาดนะครับเอามาเติม มาเติมนะครับบางคนก็จะชอบเปิดก็เปิดได้บางคนชอบเปิดปุ๊บมีกองให้มีกลวยให้กลวยแย่ไปน้ำมันเท เลยกลวยอันนี้มีปัญหาพวกเราน่าคุ้นเคยตัวนี้ตัวนี้
เวลาน้ำมันเนี่ย นะอยู่อย่างนี้แล้วพี่ต้องก้มเอา ก้มเอา อย่ายกขึ้นมานะ
อ๋อไม่ยกขึ้นมา
ครับ
ก็ตอนนี้แบต อ่อน
ค่าเขาพอเท่าไหร่ครับ อ่านได้เท่าไหร่ครับ
ผม
ค่าเขาพออ่านได้เท่าไหร่
ตอนนั้นผมเปลี่ยนมันใหม่ๆ คือมันเก่ามันดำปื้เลยก็เลยจับเปลี่ยนมันใหม่เลยจริงๆใช้เยอะไม่เยอะเท่าไหร่มันดำ
นี้มา ขั้นตอนการสอบเป็นไงบ้างครับตอนนี้เท่าที่มอง
โอเคครับยากพอสมควรครับ
ยากพอสมควร
ครับผม
นะครับอ่ามีมีมีอะไรที่แบบแนะนำหรือว่าอะไรไหมครับอาจารย์
ก็ถ้าสอบได้ผ่านก็จะเป็นทำให้เราพัฒนาฝีมือเราขึ้นอีกครับ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้มาทดสอบ
ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า
นะครับ ฝีมือ อ่าเขาเรียกอะไรนะทดสอบ อาจารย์ ห้ามพูดใช่ไหมฮะ โอเค ครับตอนนี้ก็อยู่กับอาจารย์เอนะครับอู่มาราย
มาลายยนตการครับ
นะครับมารายยนตการ
ครับผม
จังหวัดนครปฐมนะครับตอนนี้บรรยากาศ
ครับ
อ่าการอบรมนะครับแล้วก็การเข้าสอบวันนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็ดูตื่นเต้นแล้วครับ แล้วก็ทุกคนก็มีความขมักเขม้นครับ แต่ละท่านก็ มีความชำนาญแต่ละด้านครับ แต่ว่าดูแล้วจากสถานีก็ไม่ไม่ได้ยากจนเกินไปครับ
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็เตรียมตัวมาดีครับ
เตรียมตัวมาดีนะเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้เป็นเป็นข้อเขียน
ใช่ครับ
เป็นไงครับการสอบข้อเขียนเป็นไงบ้าง
ก็เป็นเรื่องพื้นฐานครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามา อบรมเนี่ยผ่านทั้งหมด แต่ก็อาจจะมีเรื่องคำนวณครับ เป็นเรื่องธรรมดาที่ช่างเราอาจจะไม่ได้เก่งมาก
นะครับก็
ก็ สนุกสนานครับแล้วก็
สนุกสนาน
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นขั้นตอนพื้นฐาน
แล้วก็ต้องขอบคุณครับอาอาจารย์ใหญ่ที่ช่วยให้ชมรมเราได้มาร่วมพัฒนาร่วมกันอบรมวิชาชีพในครั้งนี้
ครับ
ก็
วันนี้ก็ยี่สิบท่าน
ใช่ครับ
ยี่สิบท่านนะครับที่มาอบรมกันนะครับแล้วก็พร้อมกับใบประกาศ ต้องต้องผ่านก่อนแต่ต้องผ่านหลักเกณฑ์นะครับของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ใช่ใช่ ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
นะครับต้องผ่านหลักเกณฑ์ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งอีกจุดหนึ่งนะครับที่ส่งเสริมให้อ่ากับ อาจารย์ช่างนะครับได้มีเขาเรียกอะไรนะ มี ใบนะครับจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานตรงนี้ก็เป็น
เป็นเครื่องการันตีครับอาจารย์
เป็นเครื่องการันตีอีกตัวหนึ่ง
ใช่
นะครับหลังจากที่ได้อบรมจากชมรม อ่ารวมช่างด้วยใจนะครับ ก็มีใบของชั่วโมงนะครับ ที่ได้กันไว้ตอนนี้ก็มาอีกขั้นหนึ่ง นะครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ใหญ่แล้วก็อาจารย์แก้วนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ในการอบรมในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ช่างนะครับ ทุกท่านนะครับ ชุด อันนี้ถือว่าเป็นชุดแรก นะครับ ชุดแรกนะครับแล้ว
คือเปิด
ที่เปิด อ่าได้มาเข้าทดสอบกับอ่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเดี๋ยวก็จะมีรุ่นต่อๆไปนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการของชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับ ก็ ถือว่าบรรยากาศตอนนี้ก็สนุกสนานนะครับ ก็อาจารย์เอก็ตอนนี้ก็คือรอ
ครับ
นะครับ รอคิวอยู่
เตรียมตัว
นะครับอ่าโอเคครับผมขอบคุณครับ เป็นไงตอนนี้ยากไหม
เก่งนะ
ฮะ
เก่งเก่ง
เก่งอ่ะ ปกติคือไม่เก่งใช่ไหม
ไม่เก่ง
วันนี้คือเจอแบบ อ่าเป็นรูปแบบต้องดูเรื่องในเรื่องความสะอาดมีถาดมีอะไรด้วยใช่ไหม เลยค่อนข้างเก่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับก็ หัวแก้วของแหวนนะฮะของอาจารย์ออสนะครับคนคนนี้นะครับ
จะให้เสร็จภายในวันนี้ครับ เราจะส่งไปในวันพรุ่งนี้ครับให้เสนอ ว่าตอนนี้หัวหน้ามาแล้วนะครับหัวหน้าฝ่ายช่างยนต์มาแล้วก็คือผู้ควบคุมได้เดินทางมาถึงแล้วก็ หัวหน้าจ่าสิบเอกธีรพัฒน์วงเรียนรอดนะครับท่านได้มาควบคุมดำเนินการทดสอบ ในครั้งนี้นะครับด้วยตัวท่านเองครับท่านเดินทางมาจากสระบุรีนะครับมาถึงแล้ว นะครับก็เดี๋ยวท่านก็จะขอตรวจข้อสอบนะครับหลังจากที่พวกเราสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อสอบจึงสมบูรณ์นะครับและจะส่งนะครับนำเรียนให้กับทางผอ.กสิดิตนะครับให้รับทราบตามขั้นตอนแล้วก็พร้อมที่จะออกวุฒิบัตรแล้วก็ใบทดสอบมาตรฐานให้กับช่างทุกท่านครับตรงนี้แจ้งให้ทราบโดยทั่วหน้ากันครับ มีช่างท่านใดที่สงสัยไหมครับว่าจะต้องนำใบ ไปใช้ก่อนไหมฮะถ้าใช้ก่อนนะครับสิบห้าวันหรือเจ็ดวันเนี่ย ช่างต้องทำสำเนานะครับทำสำเนามานะครับ ขอนะครับทำคำขอมาเขียนคำขอมาถ้าต้องการใช้ก่อนนะ แต่ยืนยันได้เลยครับหมายเลขสิบสามหลักช่างไปคุยที่ไหนก็ได้นะครับว่าช่างได้ผ่านที่นี่แล้ว นะครับสามารถเห็นกับระบบทางกรมได้เลยครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่ดินแดง นะครับตรงนี้ ไม่เกินพรุ่งนี้ครับ ข้อสอบจะเดินทางถึงเก้าโมงครับ หนังสือฉบับนี้จะถึงมือทางผอ.กสิดิต
ใช่ไหมนี่มันเป็นตัวเลข
เขียนด้วยใช่ไหม
นะผม
เขียนด้วยไหม
เขียนที่ครับก็ขีดเลยครับให้คะแนนเลยครับ
น้อยตัวน้อยมาก ไฟอ่อนหรือไม่มีไฟ ไม่มีไฟครับ ครับ ปิดนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบ
ทองคำครับ
ระบบไฟแสงสว่างกับไฟสัญญาณวีโก้ข้างหลัง ตรวจสอบก่อนว่าอะไรไม่ทำงานบ้าง
ก่อสร้างสายพานครับ
ครับแค่ตรวจสอบก่อน
สิบสามหนึ่งเก้าสิบสามสองศูนย์นะครับเท่าไหร่ครับ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ทดสอบนะครับ
ความบันเทิงกำลังจะเกิดขึ้นกับทีมช่าง
ทุกท่านด้วยนะครับ นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับช่างเกษมครับ แปดสิบเอ็ดจุดสองเก้า
ลุกขึ้นด้วยครับลุกขึ้นด้วยลุกขึ้นด้วยครับ ลุกขึ้นด้วยครับ แปดสิบเอ็ดจุดสองเก้านะครับ
ครับแปดสิบสองนะครับแปดสิบเอ็ดนะครับจุดสองเก้า
จุดสองเก้า
พอไหมครับ พอไปไหนครับ พอไปอันดับสองนะครับนั่นคือความหวังของช่างนะครับ ครับต่อไปนะครับ ช่างคุณากร แปดสิบสี่จุดเก้าเก้า
ช่างคุณากรครับยืนด้วยครับยืนด้วยครับโอเค
ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ ต่อไปครับช่าง การุณนะครับอารุณอารุณอารุณ แปดสิบเอ็ดจุดหกเก้า ครับ
โอ้สุดยอด
ช่างเบนของเรานะครับ
ช่างเบนซ์นะครับ
วันนี้อาจจะไม่พูดนะครับถ้าตอนเย็นอาจจะพูดเยอะ
กึมกึมหน่อยครับมันพูดเยอะเลยครับ
ครับ
ประมาณนั้น
ผมก็หวังว่าสักวันนึงผมก็ได้ไปจีนนะฮะ จะไปลูกหัวกระสุนด้วย กลัวไม่เจอสิครับกลัวจะเจอหัวกระสุนอย่างอื่น นะครับครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับตัวนี้ช่างประภาสครับ
ช่างมาพาดยืนหน่อยครับอ๋อหัวหน้าแก๊ง
หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
ครับหัวหน้าแก๊ง แปดสิบสองจุดเจ็ดเก้าครับ
โอ้
เอาถามได้แม่ใส่ใส่สายพานตกร่องไม่เหรอ
ครับ
ครับ
ไม่ไม่
กู
นี่อาจารย์เขาเครื่องอะไรอาจารย์
ครับมีมี
กูกับอะไรเขาสตาร์ทจะเอารถชนนะ
มีกันอยู่ครับ ครับคือช่างจะเอารถชนหมายปองชีวิตเลยครับ นะครับรู้จักกันวันแรกครับจะขับสตาร์ทรถชนแม่งเลยสัตว์เลยตัวตีเลย ทักทายทักทายหนักมากครับ นะครับทุกทีคือผมจะไว้ใจช่างเพราะผมเห็นว่าระดับขั้นเทพอะไรที่มาเนี่ยรู้จักผอ.กสิริท่านบอกไว้ว่าช่างรวมช่างมารวมเพื่อนช่างมา ก็จะถอดนะครับคือถอดอะไรครับถอดล็อกล้อออกเลยครับไม่ต้อง เพราะเราไว้ใจ ว่าก่อนที่จะให้ใครนะเราต้องให้ใจเขาก่อน ก็ให้ใจได้ประพาสคนเดียวครับ ตอนนี้ก็เลยล็อกหมดเลยครับกูไม่เอาเลย กูจะไม่ไว้ใจใครอีกแล้วครับ นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อไปครับบุญทวีครับบุญทวีไม่พอครับ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์เก้า นะ นะครับ ยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอไป อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว แต่ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงได้เจอกันอีกนะครับ ก็ช่างมีประสบการณ์อยู่แล้ว ก็มาทำเรื่องขอที่จะทดสอบมาตรฐานชั้นสอง ก็ค่อยๆว่าตามลำดับไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ รัตนชัยครับ ช่างรัตนชัย แปดสิบเอ็ดจุดสี่เก้า ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
คนไหนครับ คนไหนครับ
นะครับ นะครับ
ลุกดิ ลุกยืนดิ
อ่า
เอ่อขอบคุณพี่ๆเขาขอบคุณอาจารย์เขาด้วย
นะครับ
อายุน้อยสุดอ่ะ
ตอนนี้คือไม่อยากจะบอกเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดช่างออสได้ไม่ถึงจะตายเลย <laughs> นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้พันใหม่ครับ ช่างพันใหม่นะครับ ก็น่าจะอนุรักษ์ไว้ก็ฝากไว้นะครับ ในอ้อมอกอ้อมใจของช่างทุกท่านด้วย นะครับ เพราะเด็กอนาคตจะก้าวไกลก็ต้องผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับ อีกคนหนึ่งอีกแรงหนึ่งนะครับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานยินดีครับ นะครับ รัตนชัยจะต้องการข้อมูลอะไรยินดีครับ ตรงนี้ทุกสาขาช่างที่เปิดสอบนะครับ ถ้ารัตนชัยว่างเชิญครับ ได้เจอกันแน่นอน เป็นไงฮะ ตรงนี้ประทับใจไหม สถาบันเรายินดีที่จัดให้ทางท่านผอ.กสิดิตท่านจัดการให้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ
พ่อตกช่าง พ่อตกช่างเราได้แล้ว
ต่อไปนะครับ ช่าง อาคันลักษณ์นะครับ อาคันลักษณ์
ครับ อ่า
อยู่ไหนครับ
ลุ้นแล้วครับ ลุ้นแล้วครับ ตอนนี้ลุ้นแล้วครับ
ครับ ขอแสดงความดีใจด้วยครับ ไปไม่ถึงครับ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ จุดห้าเก้า นะครับ ตรงนี้ นะครับ ซึ่ง ตรงนี้คือปฏิบัติ ซึ่งช่างรู้แล้วนะครับ รู้ตั้งแต่ปฏิบัติแล้ว ช่างก็กังวลมาตลอดเลย ว่ากลัวจะไม่ผ่านนะครับ ช่างผ่านมาตรฐานนะครับ แต่ช่างไปไม่ถึงระดับสองเท่านั้นเอง นะครับ ก็คือช่างสบายใจแล้ว ไอ้ยี่สิบสามนะไม่ใช่ในดวงใจนะทิ้งไปเลยนะครับ คือเราผ่านแล้วนะครับ ฝีมือช่างในปฏิบัติ เจ็ดร้อย ช่างได้หกร้อยกว่านะครับ ปฏิบัติ เราถามว่าคะแนนเต็ม เจ็ดร้อย ช่างได้หกร้อยสามสิบแปด เนี่ย ช่างไม่ธรรมดาครับ นะครับ ขอนับถือเลยครับในฝีมือครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับ ถาปนพงศ์ครับ ช่างถาปนพงศ์ ครับ เจ็ดสิบแปดจุดแปดเก้า ครับ ช่าง ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ มาตรฐาน นะครับ ตรงนี้ ครับ ก็ ช่าง ช่างได้ปฏิบัติ หกร้อยสี่สิบห้า ซึ่งไม่ธรรมดานะครับ คะแนนเต็ม เจ็ดร้อย ช่างได้ระดับ หกร้อย กว่าขึ้นเนาะนะครับ ฉะนั้นทฤษฎีครับ อาจารย์ใหญ่ เรื่องทฤษฎีครับช่างได้ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสี่ก็คะแนนห้าสิบได้ยี่สิบสี่เนี่ยก็คือยังไม่ถึงครึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไร ก็มีคะแนนปฏิบัติมาช่วยนะครับก็ถามว่าผ่านเกณฑ์ครับผ่านแต่ระดับสองยังไปไม่ถึงเนาะฝึกอีกนิดครับฝึกอีกนิดนะครับ ใกล้แล้วใกล้เข้าที่แล้วนะครับต่อไปครับ อาจารย์นะครับ คำแดงนะครับ แปดสิบสามจุดสามเก้า ครับครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับ นะครับ
ขนาดใส่สายพานตกร่องยัง
ครับ
ยังได้แปดสิบสาม
ครับผม แต่ <laughs> นะครับก็ให้ให้ให้อาจารย์ ได้ได้ได้ดูแล้วกันนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับถ้าอาจารย์ได้มีโอกาสแนะนำกับเด็กรุ่นน้องซึ่งเป็นอาชีวะหรือเทคนิคอะไรก็แล้วแต่นะครับในสิ่งที่อาจารย์ได้เจอนะครับได้สัมผัสทุกสถานที่นะครับมีสอบมาตรฐานแบบนี้เหมือนกันแต่ความเข้มข้นก็แตกต่างกันแต่ละสถานที่นะครับสถาบันสุพรรณบุรีเราทำได้เต็มที่ตรงนี้แหละครับอยากให้ช่างจำไว้นะครับต่อไปนะครับ ช่างทองคำนะครับ แปดสิบสองจุดเก้าเก้า ครับ
อ๋อ
นะครับ
ผมมากับอาจารย์ประภาสครับ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวตกลงกันนะครับ ว่าของใคร นะครับ
เชียร์หน้าดูเชียร์หน้าดูหัวหน้าเผ่า
ครับครับผมนะครับต่อไปครับช่างธนันสิทธิ์ นะครับ แปดสิบสี่จุดสี่เก้า ครับ
ครับ
นะครับยังยังค้างคาใจนะครับเรื่องสายพานที่ว่าไฟไม่น่ามองเห็นนะฮะ
มาอาจารย์ประภาสครับ
เดี๋ยวต้องเคลียร์กันนะครับตัวนี้ช่างธนันสิทธิ์ต้องเคลียร์นะครับก็คืออาจารย์ก็ทำไมไม่รู้ว่าทำไมเจอตลอดเลยนะครับเปิดหัวเจอสตาร์ทจะชน ปิดท้าย ลืมคลุมผ้า ก็งงเหมือนกันครับอาจารย์คัดไว้
ใครครับ ใครครับ
นะครับคัดไว้เป็นคู่เอกเลยนะฮะ
ใครครับ
อาจารย์
ไม่ใช่ครับ อะไรงานตัวครับใครครับเมื่อวานนี้คู่สุดท้ายครับ ไม่น่าอายครับไม่น่าอาย อ๋อยังไม่เข้ามานะครับผมเองนี่แหละครับ
ครับ <laughs> นะครับเสียดายมากครับเสียดายมากนะครับแต่
ลืมคุมผ้าครับโดดขึ้นรถเลยอาจารย์น็อต
ถ้าจะไประดับสองต้องมาสอบอีกครั้งเหรือครับหรือไง
ครับผม
ต้องมาสอบ
ครับเดี๋ยวต้องคุยกับผอท่านผอ
เดี๋ยวเตรียมให้เดี๋ยวเตรียมให้
นะครับเดี๋ยวทางให้ อาจารย์ใหญ่นะครับตรงนี้ นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อะไรนะครับที่มันผิดพลาดก็ไปแก้ไขแล้วกันนะครับช่างจำลองครับ ครับ แปดสิบจุดสองเก้า ครับ
โอ้โห
นะครับ ช่างผ่านเนาะนะครับเดี๋ยวจะผ่านเอ๊ะตรงนั้นหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะฮะไอ้ตรงนั้นไม่เกี่ยวนะครับตรงนั้นถ้าช่างเราทำเรายินดีครับที่จะไปชดเชยให้ตรงนั้นนะครับตรงนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับไประดับสองได้เนาะช่างเนาะ นะครับต่อไปนะครับ ช่างมงคลครับ ครับช่างมงคล เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า ครับช่าง นะครับ จริงๆแล้วนะครับช่างมงคลนี้ก็อนาคตก็คงไกลนะครับได้ไปนะครับคงต้องฝึกอีกนิดนึงนะครับช่างไปได้ครับไปได้สวยนะครับตัวนี้เพราะว่าคะแนนค่าปฏิบัติช่างทำได้ถึงหกร้อยกว่าเหมือนกันนะครับหกร้อยสิบห้านะครับถ้าเกณฑ์หกร้อยขึ้นไปเนี่ยช่างปฏิบัติปฏิบัติอย่างเดียวครับปฏิบัติแน่นมากตรงนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยต่อไปครับช่างสุรชัยครับช่างออสช่างออสนะครับ
คนนั้นเนี่ยคนนี้แหละ
ตก
แสดงความดีใจหรือเสียใจ
ตกว่าตกตกตก ลูกผ่านแล้ว
เรียนเชิญหน้าห้องครับ
เก้าสิบสี่จุดศูนย์แปดไม่ใช่เนาะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คืออ่านจากข้างหลังมา
โอ้
แปดสิบจุดสี่เก้า ครับ
โอ้
ยังครับช่างออสจะเตรียมจะฟังกระเป๋าแล้วกูเป็นเจ้ามือแน่เลยไม่ใช่ครับอย่าคิดอย่างนั้นนะครับ แปดสิบจุดสี่เก้า นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับตัวนี้คือผ่านจากเกณฑ์ก็คือจุดสี่เก้าอะไรที่แตะแปดสิบอะโอเคครับตัวนี้เรายอมแล้วนะครับตรงนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับประสบผลสำเร็จมาเลยเนาะพ่อเราเก่งเนาะนะครับไม่ใช่นะครับณัฐวุฒิครับช่างณัฐวุฒิครับณัฐวุฒิเขามาไกลครับนะครับเราจะให้น้อยก็กระไรอยู่นะไม่เกี่ยวกันนะฮะถึงจะจองตั๋วเครื่องบินแล้วหรืออะไรแล้วก็ไม่เกี่ยวนะครับขับรถไปกลับอะไรก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันครับไม่เกี่ยวกับการให้คะแนนของคณะกรรมการนะครับช่างได้ไป แปดสิบสี่จุดหนึ่งเก้า ครับ
โอ้
นะครับจากดอยที่ราบสูงนะครับถ้าเรามีโอกาสเราคงได้ไปแวะเวียนเยี่ยมเยียนนะครับตรงนี้ก็ขอให้รักษามาตรฐานตัวนี้ไว้ แปดสิบสี่ นะครับ แปดสิบสี่ นะครับจุดหนึ่งเก้า นะครับ
เชียงราย
จากเจียงรายเลยนะครับตัวนี้ต่อไปครับช่างอภิชาติครับช่างอภิชาตินะครับช่างอภิชาตินี้ตอนเย็นเรียกนะครับให้มาสอบไม่อยู่นะฮะซึ่งท่านติดภารกิจต้องเดินทางกลับไปดูครอบครัวนะครับตัวนี้ก็เลยบอกว่าคณะกรรมการไม่อยู่นะครับกูมาไม่เห็นใครสักคนก็เลยเมื่อเช้าก็เลยต้องมาก่อนยังไม่ได้แต่งตัวอะไรเลยกลัวมาก่อนนะครับโดนต่อว่าต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ก็ไม่รู้เสื้อไปอยู่ที่ไหนนะครับก็ไม่เป็นไรครับช่างขอแสดงความยินดีด้วยครับ แปดสิบจุดเจ็ดเก้า ครับครับนะครับนะครับน่ารักมากเลยครับวันนี้นะครับต่อไปครับช่างพัสกรช่างพัสกรลูกครับเป็นเด็กหนุ่มครับที่มีไฟแรงครับ แปดสิบสองจุดหนึ่งเก้า
อืม
นะครับรักษามาตรฐานไว้นะครับช่างนะครับตัวนี้นะครับต่อไปครับช่างสมรช่างสมรครับช่างสมรนี่มานะครับเมื่อเช้าเข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะโอเคครับแล้วปิดห้องน้ำยัง
อย่างเลยครับ
ยังนะครับโอเคครับนะครับก็มาเจอแต่เช้าเลยนะครับอาจารย์เข้ามานะครับช่างสมรนะครับเก่งมากครับ แปดสิบสี่จุดห้าเก้า ครับ
โอ้
ครับไม่ใช่ไม่เกี่ยวมาก่อนแล้วเปิดห้องน้ำให้นะครับแล้วให้คะแนนเยอะอะไรไม่เกี่ยวกันนะครับเดี๋ยวจะบอกกับช่างก่อนโอ้เป็นเพราะมึงเองเนี่ยช่างมึงมาก่อนแล้วเปิดห้องน้ำให้คะแนนเลยเยอะไม่เกี่ยวนะครับตอนนี้นะครับอ่าต่อไปนะครับช่างสานิตครับช่างสานิตนะครับสานิตครับหนุ่มไฟแรงตัวนี้นะครับขอให้อนาคตไกลเลยครับ แปดสิบสองจุดหนึ่งเก้า นะครับ นะครับแปดสิบสองจุด นะครับ
โอ้ยเป็นบุญหลาย
นะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับหมดแล้วนะครับตัวนี้ใช่ไหมฮะ เยอะอ๋ออ๋ออ๋อพีพีระดลหรือเปล่าครับ พีระดล สอบสถานีสุดท้ายที่ไหนฮะ อ๋อที่มีอาจารย์คนที่อยู่ทางโน้นที่นั่งหันหน้าวันนี้หูซ้ายข้างเดียวเหรอ
คุณซ้ายข้างเดียว
ใช่
ทุกคนหูซ้ายข้างเดียวหมดโอเคครับ จริงๆแล้วอาจารย์ก็พยายามจะช่วยนะแต่อาจารย์ไม่รู้ว่าชื่อคนไหน นะครับจำหน้าอย่างเดียวเลยครับช่วยเต็มที่เลย ครับก็เห็นว่าทำผิดพลาดแล้วก็พะวงตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับว่ากลัวจะไม่ผ่านก็สงสารเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรฮะ พยายามจำหน้าสงสัยไปให้คะแนนผิดช่างเกษมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอาแล้วพลาดพิงคุยแล้ว นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับพีระดลครับ แปดสิบสี่จุดศูนย์เก้า ครับ ครับตรงนี้จบแล้วนะครับจบแล้วนะครับพี่ใหญ่นะครับได้ทำภารกิจตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผมนะครับกิจกรสุวรรณสูนะครับเป็นตัวแทนในฝ่ายเทคโนโลยียานยนต์นะครับก็ขอขอบคุณกับช่างทุกท่านที่ได้ให้โอกาสนะครับในการควบคุมการทดสอบและพร้อมคณะกรรมการซึ่งมาจากวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีนะครับทั้งอาจารย์สองท่านคณาจารย์ที่มานะครับในวันนี้นะครับก็ได้ มีโอกาสได้คุมการทดสอบให้กับพวกเรานะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากและและต้องขอขอบคุณสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
แปดสิบสี่ห้าคนครับ
ไปไหนที่ขอบคุณเลยนะ
แปดสิบสี่คน
อ๋อไม่เป็นไรครับผมยอมฟรีเพื่อเพื่อชาตินี้นะครับ
มีแต่แปดสิบสี่จุด
เขาบอกเนี่ยเขาตกเขาตกหล่นเนี่ยเขาบอกว่าต้องซื้อเสื้อ
อ๋อไม่ต้องโดนครับมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ในใจเสมอครับเดี๋ยวนี้มีอะไรโดนไม่มีอะไร นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับโชคดีทุกคนครับ
เคลียร์ขยะด้วยนะครับขยะวางบนโต๊ะนะ ขยะใคร